ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณัง
คัจฉามิ
โอ้ เต็มเลยเนาะ สัมพุทเทอัตเวียสัญจทวันตสัญจสหัสเตปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาตเรนะนามามิหังนมการ นุภาเวนะหันตวาสัมเพอุปัตเว กาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจตตุเวสติสหัสเตทาสตสสหัส
สานิ มิสิรสา
หังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอา
ทะเรนะ
มามิหังนมการา
นุภาเวนะหัน
ตวาสัพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะโวตระสเต ตจัตตาริสสหัสเตเวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาตเร
นะนามามิหังนะม
เวนะหันตวาสัพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สาโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมพุทธมตัมมาสสวะคราตาเสวเตติตนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสระเตติโนนะโมโอ
มายา ราคา
สรตนันตยาสสาธุกังนะโมโอมะกัน
ติ
ตาสตาสวะตุตชะ
สปินะโม กาลา
ปภาเวนะวิกันจันตุอุปันทวานโม
กาลานุภา
เวนะสุวันติโหตุสัพพทานโมกา
ลาส
เตเกนะวิเทมิโหมิเตชวาอเสวนาจะปาน นังปันทิตานันจะเสวนาปุจาจะปุจนิยานัง
เอตัมมังคลโม
ตมังปฏิโรปเทสวาโสจะโบเปจะกตปุญญาตาอัน
ตสัม
มาปณิเนจะเอตัมมังคลโมตมังภาหุสัน จะเสปัญจวินโยจะสุเสสิโตสุภาสิตา
จยาวาจา
เอตัมมังคลโมตมังมาตาปิตุปัฏ
ฐา พุทธาราสสัง
ขโห
นา
กุลาชกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมัง
อานัน
จะธรรมจริยันยาตกานันจะสังฆโห
อนาวา
ชานิกัมมานิเอตัมมังคลโมตมังอารติวิรติ
ปา
ปามาชปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะธัมเมสุเอ
ธัมมังคลโม
โมตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุ
เอ
จักตัญญุตากาเรนะธัมมาสวนัง
เอ
ธัมมังคารโมตมังขันติจะโสวจาสตาสมนัน
ทัง
จะทาสนัง
ทา
เลนะธัมมาสากาชาเอตัมมังคลโมตมัง
ตะโก
จะพรหมจริยัน
จาริยสัจ
จานาตาสนัง
เน
ปานาสาติกิริยาจะเอตัมมังคลโมตมังโพธาสโล
ตธัมเม จิตังยาสนกัง
ปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลโมตมังเอ
ตา
นิสานิกาตวานาสาพันนปปราชิตาสาพันตโสน
เท
การชันติตันเต
สังมัง
คารโมตมันติยังเกณจิวิตตัง
อิตวา
มุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมัง
มา
ติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเท
รัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวันเจโหโตกยังวิราคัง
มะมะ
ตังปณิตังยกาสกาสากยมุเนสมาหิโต
นะเตธัมเม นะสมา
นิเกจิอิธามปิ
ธัม
เมรัตนังปณิตังเยเตนะสัจเจ
นะสุวั
ติโหตุตัมพุทธเสโทปริวันนเยสุเจสมาธิมานัน
ตริรัง
ยมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิธามปิธัม
เม
รัตนังปณิตังเยเต
นะสัจเจนะสุวั
ติโหตุเย
สุ
ปราอาตสตาปสันทาจาตาริเอตา
นิยุคา
นิโหติเตทาคินายาสุขสาสสาวกาเอเตสุเดนานิมหัม
ปลา
เนอิธามปิ
สัง
เท
รัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจนะสุวันติโหตุ
เยสุ
ปโยตามนัสาทานเหนนิกามิโนโกตมสาสนัม
นิเต
ปฏิปตาอมตังวิไกหรันตามุทาทิพุญช
มา
ชมานาอิธามปิสังเกรัตนังปณิตัง
เอเต
นะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณนวันตังอิสัมภวันวิราตเยตายติเกภวสมิง
เตนะปิชาอวิรุณหิฉันทาเน
ปันติทีรายทายัมปฏิโปอิธามปิสังเก
รัตนัง
ปณิตังเยเตนะสัจเจ
นะสุวั
ติโหตุเมตัญจะสัม
มโร
กัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอตังอโทจติริยัญ
จาสัม
ปาตังอเวรังคสปันตังเตตันจรังนิเสนโนวาสยาโน
วา
ยาวตัน
สมิคตเม
โตเอตังสติงอติไทยพระมเมตังวิหารังอิตมาหุเทนเทนจะอนุปคัมมสีรวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเยตานะหิชา
สุขาเสยังปุณเรติ
อัปปมาโนโทอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิเรง
สปา
นิหเวนชิกาสปฏิโอนนานาเปียสรโพโมสิกากตาเม
รา
คากตาเมปเรตาปฏิกมันตุโพตานิโสหัง
นะโมภะคะวะโต
นะโมสัตตันนังสัม
มาสัมพุทธานัง
อุเทนจยันจากขุมา
เอกราชา หริสุวรรณโน
ปัตเวปภาโสตังตังนามาสามิหเรสวันนังปัตเว
ปภา
สังตยาจักวนตาวิหเรมุทิวสังเยพรหมนาเวตกุสัพ
พธัมเมเทเวนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโม
วิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปเรตังกาตวะโมโรวาสมกาปยิติ นัตถิเมสรณัง
อัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ
ตุเต
ชยมังคลัง
นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเม
สรณัง
วรังเอเตนะสัจ เจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญัง
สังโฆเม
สรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังยังเกจิรัตนังโลเกเวจติวิวิทังกุตุรัตนัง
พุทธ
สมานาติตาสมาโสทิภวันตุเตยังเกจิรัตนังโลเก
วิชติวิวิทัง
กุตุรัตนัง
ธัม
มาสมานาติตาสมาโสทิภวันตุเตยังเกจิรัตนัง
โลเก
เวจติวิวิทังปุตุรัตนัง
สังฆา
สมานาติตา
สมาโสทิ
ภาวันตุเตสักกัตตวะพุทธรัตนังโอสถัง
อุตมัง
วรังตังเทวมโนสานังพุทธเจเจนะโสติ
นานาสันตุปัต
ทวาสัพ
เปทุขา
โวปัสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถัง
อุต
มังวรังกิลาหูปัสมนังธัมมเทเจนะโสตินาสันตุปัตตวาสัพเพ
พยาปัสเมตุเตสักกัตตวาสัง
ปรัตนังโอสถัง
อุตมัง
วรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังคเตเชนะโสตินานันสันตุปัตตวา
สัพเพโลภา
โอปัสเมนตุเตยันทุนนิมิตตัง
อวมัง
คารัญจะโยจามนาปัวสกุณาสสัตตัวปาปะกะโห มังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตตังอวมังคารัญจะโยจา
มนาโป นัสสะโตปาปะกะโหตุ
สุปินังอากันตัง
ธัมมานุภา
เวนะวินาสเมนโตยันตนนิมิตตังอภมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะ โตสุปินังอากันตัง คานุภาเวนะวินาสเมนโต โพชังโกสติสัง
คาโนธัมมานัง
วิจโยตถาวิริยัม
ปิติ
ติโพจังกาตตถาปเรสมากุ
เทระโรชัง
วาสันเตเตสาปทาสินามุนินาธรรมตาคาตาภาวิตาปหุริกตา
สัง
วัตันติอภิญญายันภานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเจนะ
โสติเตโหตุสัพพทาเอกาสมิสมัย
เยนะโทโมกัน นันจกาสปังคิลาเนโทกิเตเกสวะบนเกสาตเตสจิเตจตังอภินันทิตวาโรคามุสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเจนะโส
ติเตโห
ตุสัพพทา
เอกทา
ธรรมราชาปิเทรัญเย
นาภิโต
จนทาเทเรอัญเยนะปนเปตวานาสาทรัง
สัมโพธิตวาจาภาตา
ตัมหาโวทาติสานาโสเอเตนะสัจวาเจนะโส
ติเต
โหตุสัพพทาปณินาเตจะอาปาตาตินันนังปิมเหสินังมา
คา
กาดากิเลสาวปัตอนุปาติธรรมตังเอเต
นะสัจ
จวาเจนะโส
ติเต
โหตุสัพ
พะทา
ภวตุปมังคารังราคันตุสัพพเท
วตาสัพพุทธา
ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ
ธัมมานุภาเวนัสทธาโสติ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเท
วตาสัพพสังฆานุ
ภาเวนัสทธาโสทิภวัน
ตุเต
อภิธรรม กุศลธรรมอกุศลธรรม ยากตาธรรมกตเมธรรมกุศลายสมิงสมเย มังวจรังกุศรังเจตังอุปันนัง
โหติโส
มนาสหกตังญาณสัมปโยตัง มัง วา ทารามนังวา ทารามนังวาสารามนังวา ตาปารามนังวา
ธัมมา
มนังวา
ยัง
ยังวาปนะ
ตาสมิง
สมเยภาโสโหติอเวเคโปโหติ
เยวาปนตา
สมิงสมเย
อัญเยปิอาติ
ปันนาอรูปิโนธัมมา
อิเมธัมมา
กุศลาปัญจขันธา
รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญา
ขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโท
ตาถกตโมรู
ปะขันโท
ยังกิงกิรูปังอติตานาคตปัจจุบันนัง
จันตังวาหิตังวาโอลา
ลิตังวาสุขุมังวา
หีนังวา
ปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาสเตกัสสังอภิสัญญูหิตวาอภิสัญญิกิตวาอายังพุจติรูปขันโธ
สังฆโห
สังฆโหสัง
คหิเตนะอสังคหิตัง
อสังคหิเตนะสังคหิตังสังคหิเตนะสังคหิตังอสังคหิเตนะอสังคหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิป
โยเตนะสัมปโยตัง
อสัง
คหิตังชะปัญญาติโย
ขันธปัญ
ญาติอายตนะปัญญาติ
ธาตุปัญญาติภาจปัญญาติอินทรียปัญญาติบุคลปัญญาติเกตาวตาบุคลานังบุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุโชจนุโหตระภูพยุประโตอภยุประโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเรติโตอะระหะอะระหัตตายปฏิปันโน
บุคโลอุปรัมภาติสาจิกาตา
ปรมาเสนาติอมันตายโยธาธินาโทปรมาโทตโตโสบุคโลอุปลาภาติสาจิกาตาปรมาเสนาตินาเอวังวาตาเพอาชานาหินิกหังหัน Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenā tena vata re vattabbe yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti micchā.
Ye keci kusalā
dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā.
Hetupaccayo.
Ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo.
ครับ ต่อไปเจริญจิตภาวนานั่งสมาธิ ขอทุกท่านนั่งสมาธิในลำดับต่อไป